อุ้ย ตึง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  ตึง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 ขโมยเงิน โห54 บาทคุณหายไปไหนครับ หาเงินอาชีพสุจริตครับผมเข้าใจนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะบริจาคนะฮะในการ ให้มูลนิธินะครับผมมาบริจาคด้วยตัวเองนะครับ โปรดรออีกสักนิดนะฮะมา ให้เงินคุณนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะร้านให้เงินคุณแน่นอนนะครับ100%นะจะเป็นเงินสดหรือเงินแอปเงินโอนนะครับ เขาก็จะวิ่งมานะฮะแล้วก็ นะครับพร้อมที่จะให้เงินคุณตลอดเวลานะครับผม เอานะครับ อาชีพหายละ โอ้โห โอ้โห โอ้โหคุณพี่ตำรวจโหดจังครับโอ้โห เรียบร้อยนะฮะก็เป็นการ บริจาคเงินนะครับ ผ่านการ ให้ รัฐนะครับเป็นการจ่ายเงินนะฮะ <laughs> โอ้ my god แล้ววันนี้ครับเขาทำหน้าที่ตาม ความสุจริตของตัวเองนะครับผมจะขโมยเงินนะครับโอ้โห ตำรวจเงินหาย ตำรวจเงินหายไม่ดูเลยเหรอ ตำรวจ ตำรวจเงินหาย คุณตำรวจ คุณไม่มีตังค์กินข้าวเย็นนะครับเนี่ยก็เย็นแล้วนะเนี่ยโอ้โหตำรวจไม่ดูตังค์ในบัญชีตัวเองเลยโดนขโมย นะครับโดนมิจฉาชีพขโมยนะเนี่ยคุณตำรวจ อุ้ย บอกแล้วคุณตำรวจอย่าใส่เกียร์ไว้เป็นไงหืมขับ รถชนต้นไม้ เรามาดูการทำงานของตำรวจเกมนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งนะครับผมเขาก็จะ search ดู เดี๋ยวเดี๋ยว รถเขาเพิ่งมา พี่ค้นหาอย่างไรโอ้โหแล้วมัน <laughs> นะครับ เฮ้ยบอกแล้วอย่าใส่เกียร์ถอยหลังค้างไว้เป็นไงล่ะโอ้โหเข้าไป รถนะครับโอ้โหคนนี้ <laughs> ผู้ต้องสงสัยวิ่งเลยเสร็จแล้วผมเดินหนีก่อนเลย <laughs> ไม่ไหวเอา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  เอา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 โอ้โห บอกแล้วอย่าก่อการร้าย ขโมยไฟ <laughs> โอ้ my god ตำรวจเกมนี้ค่อนข้างจะ โหดนะครับ ครับชมเมือง โหเมืองเกมนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไม่ได้นะครับ อืม